เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ ผัดกุ้ยช่าย ใส่ไข่ ใส่เต้าหู้อ่อน แล้วก็กุ้งสดนะครับ สีสันสวยงามน่ารับประทานเลยทีเดียว เป็นกับข้าวง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะ ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็เป็นกุ้งนะครับ ผมก็จะมาหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ เจียวกระเทียมครับ ครับเมื่อเหลืองกรอบสวยได้ที่แล้ว พักครับ ครับ ตอนนี้เริ่มเลยครับ กุ้งที่หั่นไว้นะครับ ผักกุ้ยช่ายครับ ใส่ไข่ลงไป ตอนนี้ใส่เครื่องปรุงครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสไปหน่อย ใส่เต้าหู้ทอดนะครับ หลังจากปรุงรสชาติจนได้ที่นะครับ เราก็จะใส่นี่เลยครับ ปิดฝาครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ ผัดกุ้ยช่าย ใส่ไข่ ใส่เต้าหู้อ่อน แล้วก็กุ้งสดนะครับ สีสันสวยงามน่ารับประทานเลยทีเดียว เป็นกับข้าวง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะครับ